ข่าวด่วนครับทุกคน หลวงปู่เสือพูดอะไรกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดวันนี้นะครับ หลวงปู่เสือเนี่ยวิดีโอคอลครับ มาแสดงความยินดีแล้วก็ให้พรกับทางด้านเสี่ยนนท์ครับทุกคนคำคำหนึ่งครับที่หลวงปู่เสือเนี่ยได้พูดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็แม่หน่อยพ่อเอกนะครับ บอกว่าอย่าทิ้งพ่อโจไปไหนนะนะครับ หลวงปู่เสือพูดคำนี้ครับทุกคน และก็ทิ้งท้ายไปว่ายิ่งแต่ร่ำรวยไปข้างหน้านั่นเอง นี่คือข้อความจากหลวงปู่เสือที่เรียกได้ว่ามองเหมือนตาเห็นครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะทำนายทายทักอะไรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าตรงชนิดที่ว่าขนลุกขนชันกันไปเลยเนาะและอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเป็นคนที่มีคำว่ากตัญญูเนี่ยนะครับติดไว้อยู่แล้วสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับน้องน้องเกิดมาจากความกตัญญูรู้คุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งไม่มีทางทิ้งพ่อโจไปไหนแน่นอนนั่นเองครับทุกคนเนาะและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลวงปู่เสือก็ได้มีการแบบว่าแซวๆนะ ให้แม่หน่อยเนี่ยเก็บเงินไว้เยอะๆเผื่อวันหน้าอุ๋งอิ๋งมีครอบครัว ใช่ไหมครับเนาะหลวงปู่ก็แบบแซวๆอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าแฟนเนี่ยยังไม่มีเลยนะอุ๋งอิ๋งบอกแบบนี้นะครับนะก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักครับวันนี้ที่คอนโดของเสี่ยนนท์นะครับต้องบอกว่าเสี่ยนนท์ปังมาก นะครับและเสี่ยนนท์ก็ยังเผยนะว่าตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาเนี่ยก็ทำให้มีเงินที่แบบว่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนก็ยินดีกับเสี่ยนนท์ด้วยที่ซื้อคอนโดใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครไม่ธรรมดานะครับหลายล้านนะต้องบอกแบบนี้นะครับขอแสดงความดีใจด้วย แล้วก็วันนี้นะครับอุ้มอิ้มก็เอาเรื่องราวของหลวงปู่ที่ได้มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบไม่อยากให้อุ๋งอิ๋งเนี่ย ทิ้งพ่อโจไปไหนก็คือท่านก็คงมองเห็นแล้วแหละว่า อุ๋งอิ๋งยิ่งอยู่ตรงนี้ ยิ่งรวยไปข้างหน้านะครับหลวงปู่เสือคือพูดพูดเนาะท่านพูดเหมือนตาเห็นอยู่แล้วนะครับยิ่งอยู่ตรงนี้ยิ่งรวยรวยรวยไปข้างหน้านั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งน้องพูดคำไหนน้องพูดคำนั้นนะครับน้องไม่มีวันทิ้งพ่อโจไปไหนอย่างแน่นอนสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้ และพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับเชื่อว่าความกตัญญูของอุ๋งอิ๋งนี่แหละจะนำพาให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนั่นเองครับทุกคนหลวงปู่เสือยังพูดอีกว่าโอ้โหดังมากๆนะนะครับดีใจด้วยนะครับหลวงปู่เสือพูดแบบนี้นะครับเพราะว่ากระแสความดังของอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับทุกคนทิ้งท้าย จากเมื่อวานนี้ครับที่พระประแดง เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าคนเยอะมากที่สุดแล้วเท่าที่อุ้มอิ่มเคยเห็นมานะครับมาต่อคิวรอขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วทุกคนแล้วก็แบบแห่กันมาแบบไม่รู้จากไหนจากทั่วทุกสารทิศครับมารุมที่รถตู้แล้วก็มามอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องเมื่อวานนี้นะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋ง fever จริงๆนะครับทุกคนก็นะสำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ไม่มีจะคำไหนจะพูดนอกจากคำว่ายินดีกับน้องในทุกๆย่างก้าวของอุ๋งอิ๋งก็แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ ตอนนี้ถือว่าน้องเนี่ยมาไกลมากๆแล้ว แล้วก็พาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาไกลมากๆแล้ว อย่างที่บอสโจเคยพูดเอาไว้นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่มิมพูดนะว่าหนาแบ้ๆนี่แหละสิพาพ่อโจดังนะครับ หนาแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจรวยนะครับ ค้ำค้ำคุณคูณเด้อลูกนะครับ และวันนี้เราก็ได้ฟังหลวงปู่เสือพูดอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่กับพ่อโจ อย่าทิ้งพ่อโจไปไหนนะ ยิ่งแต่รวยๆไปข้างหน้า อันนี้เราเชื่อเลย ทุกคนเราเชื่อคำพูดของหลวงปู่เสือเพราะทายมาแบบเหมือนตาเห็นมาแล้ว ใช่ไหมครับ แล้วอุ้มอิมเชื่อแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งไม่ทิ้งพ่อโจไปไหนแน่นอน ไม่ว่าจะมีศิลปินเล็กศิลปินน้อยเข้ามานะครับ อุ๋งอิ๋งก็คือยืนหนึ่งในใจแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้อุ้มอิมเคยพูดไว้ว่าให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่บนหิ้งแล้วนะครับ ให้น้องอยู่บนหิ้งแล้ว เป็นครูแล้วนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ คือไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเนาะกับกับคนที่ยังเปรียบเทียบอยู่นะปัจจุบันนี้อุ้มอิมมองว่าตอนนี้น้อยลงแล้วแหละกับคนที่เอาไปเปรียบเทียบ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องคือคืออุ๋งอิ๋งนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็เพชรก็คือเพชรนะครับ ไม่มีทางโดนไฟขนาดไหนก็ไม่มีทางแบบว่าหล่อหลอมไปได้หรือว่าเสียหายไปได้ เพราะน้องคือเพชรแท้นะครับ เพชรเพชรนี้ที่เกิดขึ้นมาจากความกตัญญู เพชรเม็ดนี้ที่เกิดขึ้นมาจากความขยัน จากความที่ไม่มีอะไรนะครับ จากความที่น้องเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆมอบให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็คืนความดีสู่สังคมอยู่เสมอนะครับ เราเราเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะสมควรที่จะเป็นว่าที่ราชินีลูกทุ่งหมอลำ อุ้มอิมพูดคำนี้เสมอแล้วทุกคนเชื่อสิว่าแวบแรกที่อุ้มอิมเจออุ๋งอิ๋ง อุ้มอิมรู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีของแล้วก็ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ แล้วก็แล้วน้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งในวันนี้นะครับ ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับ ด้วยความกตัญญูพูดคำไหนคำนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่อุ๋งอิ๋งก็ยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้นะครับ ผ่านดราม่ามาพร้อมๆกับพ่อโจนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่านะ น้องคือบุคคลที่บนหิ้งแล้ว และอีกบุคคลหนึ่งครับที่ที่บ่นหาอุ๋งอิ๋งหนักมาก นั่นก็คือหลวงปู่สุขนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลวงปู่สุขเนี่ย โอ้โห อุ้มอิมเคยได้พูดไปหลายรอบแล้วนะครับ ว่าเกจิอาจารย์ชื่อดังคนนี้ถามถึงอุ๋งอิ๋งบ่อยมาก แล้วก็อยากสนทนากับน้องสักหนึ่งชั่วโมง แล้วก็หลายคนก็คงจะสงสัยว่าหลวงปู่สุขเนี่ยอยากจะสนทนาอะไรกับอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังมากๆ ซึ่งวันแรกที่อุ๋งอิ๋งเข้าไปหาเนี่ยท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอุ๋งอิ๋งคือใคร แต่ท่านรู้ว่าคนคนนี้จะมาหานะครับ ซึ่งพวกเราฟังแล้วพวกเราก็รู้สึกแบบขนลุกกันไปตามๆกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็หลวงปู่สุขเนาะทุกคนที่ท่านก็คือเอาเสื่อเนี่ยมาปูรอน้องเลย และทุกวันนี้ก็ยังบ่นถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นะครับ คือไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ ไม่ลืมอุ๋งอิ๋งอ่ะแล้วก็เวลามีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับลูกศิษย์ไปถามท่านก็จะให้โอวาทแล้วก็ให้พรอุ๋งอิ๋งอยู่เสมอแล้วก็บ่นถึงนะครับว่าอุ๋งอิ๋งจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับสำหรับหลวงปู่สุขเนาะท่านน่ารักแล้วก็ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังแล้วมองเห็นอะไรหลายๆอย่างครับทุกคนท่านอายุแปดสิบแปดแล้วนะต้องบอกว่า คนที่ยศถาบรรดาศักดิ์สูงๆเนี่ยท่านไม่เคยมารอขนาดนี้นะครับไม่เคยพูดถึงไม่เคยบ่นหาขนาดนี้นะครับเนาะแปลว่าอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันนะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งอาจจะเป็นคนที่มีบารมีมากจริงๆอย่างที่ทุกคนได้บอกกันไว้นะครับทุกคนแล้วก็จนทำให้หลวงปู่สุขเนี่ยถามหาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เอ็นดูเป็นลูกศิษย์รักไปแล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งในตอนนี้เนาะเป็นลูกศิษย์รักของหลวงปู่สุขไปแล้วนะครับแล้วก็ได้โอ้ท่านมอบ เป็นรอยประทับฝ่าฝ่าเท้าแล้วก็ฝ่ามือใช่ไหมครับให้กับอุ๋งอิ๋งเลย นะครับแล้วก็ต้องบอกว่านะครับอุ้มอิ่ม เคยเคยมีโอกาสได้อ่านประวัติท่านท่านก็คือ เป็นพระมาตั้งแต่ยังวัยเด็กเลยแล้วก็บำเพ็ญเพียรมาแล้วก็เป็นลูกศิษย์แบบ โอ้พระอาจารย์เกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นน่ะแล้วท่านคือคนที่มารออุ๋งอิ๋งอ่ะมาปูเสือรออุ๋งอิ๋งอ่ะนะครับทุกคนเนาะนะก็เป็นอะไรที่ น่าทึ่งน่าอึ้งเหมือนกันนะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้อ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับหลวงปู่เสือพูดแล้วนะห้ามอุ๋งอิ๋งหนีพ่อโจไปไหนนะครับเนาะคือวาจาท่านคือท่านมองเหมือนตาเห็นแล้วท่านบอกว่ายิ่งอุ๋งอิ๋งอยู่กับพ่อโจไปเรื่อยๆรวยไปหน้า นี่คือเขาเป็นพ่อลูกคู่บุญบารมีกันจริงๆนะครับเนาะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ